ค่เหรียญเดียวก็ทำให้ทั้งตึกวุ่นวายไปหมด เรื่องนี้เกิดขึ้นในตึกราที่สร้างเสร็จก่อนกำหนด ซึ่งใครจะไปรู้ว่าการเร่งรีบแบบนั้นจะส่งผลยังไง โดยเฉพาะเรื่องระบบความปลอดภัยที่ดูอธิบายง่ายๆ ถ้าคุณขึ้นไปยืนบนโดม ก็เหมือนคุณยืนอยู่บนแผ่นกระจกใสๆ แต่เบื้องล่างคือความสูงกว่า 30-40 ชั้น จะหวาดเสียวแค่ไหนลองคิดดู แล้วเรื่องมันพีคตรงนี้ครับ บนแชนเดเลียร์เริ่มร่วงลงมา และพื้นก็เกิดรอยร้าวขึ้นเรื่อยๆ แทนที่มันจะหยุดแค่นั้นคนแย่งกันเอาชีวิตรอด และคนแรกที่วิ่งนำหน้าก็คือเด็กผู้ชายคนนั้น เขาตะโกนขอทางว่าให้เด็กไปก่อน ทั้งที่จริงๆ แล้วแค่อยากเอาตัวรอดเอง สุดท้ายแม้เขาจะวิ่งลงมาได้ก่อนใคร ก็ไม่รอด เพราะตึกทั้งหลังถล่มลงมาทับจนจบชีวิต ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เหตุการณ์จริง แต่เป็นนิมิตที่นักศึกษาสาวคนหนึ่งฝันเห็นซ้ำๆ โดยที่เธอไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นเธอ จนกระทั่งไปสืบค้น และพบว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอดีตของคุณย่าของเธอ ถ้าอยากรู้ว่าความลับของนิมิตนี้คืออะไร และจะหนีชะตากรรมได้หรือไม่ ต้องไปติดตามใน Final Destination ทายาทโกงตาย ตอนนี้ดูได้แล้วที่ Max พร้อมพากย์ไทยครับ